เอาละค่ะทุกคนระหว่างรอ รถไฟผ่านนะคะ ก็มีเวลาได้คุยสักนิดหนึ่งเนาะหลังจากที่ห่างหายไปสักพักไม่ใช่อย่างอื่นนะทุกคนพักผ่อนบ้างเพราะว่าเหนื่อยซับซ้อนนะคะกับการทำงาน เพราะหนึ่งอายุเราก็เยอะขึ้นแล้วก็สองน้ำหนักตัวด้วย และก็หลายๆอย่างนะคะ ก็พักไปด้วยแล้วก็ทำภารกิจของเราแต่ละวันแต่ละมื้อนี่ก็เยอะพอสมควร วันนี้ก็เลยอ่ะตัดสินใจต้องมานั่งทำคลิปอีกนิดนึงนะคะ เพราะคิดถึงเพื่อนๆมาก พี่ๆเพื่อนๆทุกคนคอย support อยู่ตลอดเวลา เราจะห่างเหินไปเลยก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องแบบว่าเตรียมพร้อมสักนิดนึงเนาะณตอนนี้ก็ รถไฟก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเมื่อวานเนี้ยเนาะหลายๆท่านก็คงเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไปตรวจเกี่ยวกับไรฟันของเราหลังจากที่เราไปแบบ คือ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะเอ็กซเรย์แล้วก็ทำความสะอาดทุกซี่ลึกถึงข้างในเลยนะคะ หมอเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวครั้งถัดไปเธอต้องได้ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีอยู่กับคุณหมอนะครับผมอ่ะเอาอีกตามเคยละค่ะ มันก็ยังไม่เสร็จอยู่ดีทุกคน เพราะเรื่องสุขภาพยิ่งปัญหาในช่องปากนะ เอาตรงๆว่าทุกคนต้องเตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่า หลายต่อหลายอย่างที่เราไม่รู้นะคะ เกี่ยวกับช่องปากของเรา เรากินอะไรที่มันผิดสำแดงไปบ้าง หรือว่ามันเข้าไป เจาะอยู่ทุกซี่แล้วทำความสะอาดไม่ทั่วถึง เขาก็จะบอกเคล็ดลับในการแปรงฟัน หรือใช้แปรงแต่ละชนิดด้วยนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยที่สาวสว่างอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ต้องรักษาแม้กระทั่ง เราอายุน้อยๆอยู่ก็ตามนะคะ แล้วก็คือเรื่องการดื่มบางครั้งนะคะ ก็จะมีปัญหาตามมาเนาะ สำหรับคราวนี้ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับการแม้กระทั่งใช้แปรงสีฟันที่เราซื้อมาเราคิดว่าทุกอย่างมันคงจะโอเค แต่มันไม่ได้โอเคในอย่างที่เราคิดไว้นะคะทุกคน สุขภาพฟันที่ดีก็คือว่าเราต้องรักษาให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็คือพักผ่อนในเนื้อหาตัวนี้แหละ แล้วก็เลยพักยาวๆสักนิดนึงเพราะว่า เวลามันไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะคะ คือที่ทำงานก็สับสนว่าจะให้เราหยุดพักได้หรือเปล่าหรือยังไง เราก็เลยบอกว่าไม่พักไม่ได้นะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ วันนัดหมายกับหมอเขาแต่ละครั้งทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ฉันก็ต้องขอตัวละคนค่ะนะ ก็จะเอาวันที่เราสามารถหยุดแบบไม่ต้องถามเลย ไม่ต้องถามความคิดเห็นของใครออกได้เหมือนเดิมนะคะ แต่เขา ก็คงจะอาการคือไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่เราก็ทำอะไรให้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนไปแล้วก็คุยไปด้วยนะคะ แต่สายตาเราก็ต้องโฟกัสที่ถนน เราจะมาโฟกัสที่หน้ากล้องไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยเนาะ วันเวลามันผ่านไปเร็วมากทุกคน ร่างกายเรามันก็เริ่มย่ำแย่ลงทุกวันนะคะ หลังจากนี้ก็คือ รักตัวเองให้มากๆ รักษาสุขภาพตัวเองให้เยอะๆ <laughs> นี่คือปัจจัยหลักเลย เออ เอาละค่ะ ขอคุยแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เดี๋ยว คุณพ่ออยู่บนถนน เดี๋ยวเราก็จะเจอดีนะคะ ไม่อยากจะให้มีปัญหาเกี่ยวกับการเดินถนนนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เตรียมตัวไปทำงานเหมือนเดิมจ้า